ดูกันนะคะว่าเรื่องอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะว่าจะเกิดขึ้นหรือว่าต้องระวังดูแลตัวเองให้ดีนะคะในช่วงของเดือนเอ่อในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก็จะมีไพ่ทั้งหมดสามกองกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามเลือกเลขที่คุณชอบมากที่สุดนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำเฉลยกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะสิ่งที่คุณระมัดต้องระมัดระวังอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะฝนฟ้าอากาศนะคะฝนตกหรืออาจจะเวลาคุณคุณอยู่ในช่วงการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือการลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะสามารถลงทุนได้แต่ว่าอาจจะต้องลงทุนให้น้อยลงนะคะหรือทำอะไรให้รอบคอบมากขึ้นค่ะส่วนคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะสิ่งที่คุณต้องระวังนะคะ คือคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งแหละแต่ว่าในความแข็งแกร่งของคุณนะคุณจะมีเสน่ห์มากๆเพราะฉะนั้นจะต้องระวังนะคะเสน่ห์ของคุณอาจจะนำปัญหาความปวดหัวมาให้คุณได้นะคะแล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบนิ่งชอบเงียบนะคะและความนิ่งความเงียบของคุณน่าจะทำนำศัตรูมาให้คุณได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนคนที่เลือกไพ่กองที่สาม คุณอาจจะต้องนะคะระมัดระวังเกี่ยวกับการเดินทางกลางคืนนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่กลางคืนที่คุณไปเที่ยวหรือว่าเดินทางไปไหนตอนกลางคืนคุณจะต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ อ่าแล้วอาจจะต้องทำบุญนะคะหรือว่าเป็นไปได้นะคะพยายามอย่าไปไหนช่วงกลางคืนจะดีที่สุดค่ะ